โอ้ยพี่ กำลังกินข้าวอยู่
เออ
เขินเขินเขิน
ขออนุญาตถามหน่อย น้องชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อนัททิวไผ่งามครับ
เป็นคนจังหวัดไหน
เป็นคนเชียงรายครับ
ครับผมอำเภออะไรเนาะเชียงราย
อำเภอแม่ฟ้าหลวงครับ
เหรอมามานี่นานยัง มาอิสราเอลเลยนาน
มาได้ <coughs> วันที่ยี่สิบห้านี่ก็หนึ่งปีแล้วครับครบปีพอดี
เป็นไงบ้างมาวันแรก ปรับตัว
ก็ ต้อง ปรับตัวใช้ความอดทนสูงครับประเทศนี้
เอ่อก่อนจะมานี่ทำงานอะไรอ่ะ ก็ถามหน่อยว่า
ก็รับจ้างทั่วไปครับอยู่บ้านรับจ้างทั่วไป
โอ้รับจ้างทั่วไปแล้ว
งานเกษตรเกษตร
เออ
ทำได้หมดครับ
โอ้แล้วเอองานงานเกษตรแล้วแล้วมาที่นี่งานเกษตรนี่มันเหมือนมันต่างกันไหมกับงานเกษตรที่บ้านเรา
ไม่ต่างกันครับไม่ต่างกัน
เวลาการทำงานนะ
เวลาทำงานก็อาจจะชั่วโมงการทำงานอาจจะเยอะกว่าอยู่ที่บ้านเพราะว่าตรงนี้ต้องตื่นแต่เช้า
เหรอ
กว่าจะเลิกงานก็มืดค่ำแล้วครับ
อ๋อแล้วปรับตัวยากไหม
ไม่ยากครับไม่ยากผมเป็นคน
เดือนแรกคิดถึงบ้านไหม มามาถึงเนี่ย
ไม่ครับไม่คิดถึงเลย
แล้วเราคิดว่า มันเหมือนที่เราคิดไหม
ก็
ถ้าเรามาเหมือนเหมือนที่เราคิดวาดฝันไว้ไหมตอนที่เราอยู่เมืองไทยแล้วพอเรามาเจองานเกษตร ที่นี่
มันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังทุกอย่างแต่ก็ โอเคกว่าอยู่ไทยครับ
อ๋อแต่เรื่องรายแต่เรื่องรายได้นี่
ถ้ามาแล้วก็ต้องสู้ ก็ดีกว่าไทยอยู่แล้ว
อ๋อ
มาแล้วก็สู้ครับ
เออแล้วนี่ก็ ถ้า มีตังค์สักก้อนหนึ่ง มีทุนกลับไป เราจะทำอะไรอ่ะ
แล้วก็
คิดเราได้คิดไว้ไหมแต่ก็ไม่เป็นไรแต่เรายังไม่คิดไม่เป็นไรแต่เราเก็บเงินไว้ก่อนก็ได้
ยังยังยังครับยัง
เอ้ยเก็บเก็บอันนี้ไว้ก่อนก็ได้
ก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆครับไว้ ต้องมีตังค์ก่อนแล้วค่อยอันนี้ครับ
อะไรแล้วมีจะฝากบอกอะไรกับเพื่อนๆที่จะมาใหม่ไหมหรือว่าที่กำลังจะมาใหม่จะมาสมัครที่ตัดสินใจที่จะมาทำงานอิสราเอล
ก็ถ้ามาได้ก็มาครับยังไงก็ดีกว่าอยู่ไทย
เหรออ๋อ เออดีก็ดีไปการการกินกันอะไรอยู่แบบแบบอยู่แบบกินแบบ
นี่ที่ที่นี่ครับ
อยู่กับดินนั่งกินแบบนี้มันไม่สะดวกสบายเหมือน ที่อยู่บ้านเราเนาะแต่ก็
มันก็ไม่สะดวกอยู่แล้วครับแต่ว่า มาแล้วก็ต้องสู้ครับยังไงก็ต้องปรับตัว
เหรอเออเอออ่าอ่างั้นก็หันมาหน้ามาหน่อยขอบคุณมากๆยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยเออเออขอบคุณมากๆครับผม
อยู่ให้ได้